ไปบ้านยายเปียกจังสิลงมา
เข้าสัว เข้าสาก หนูอย่าดูน้อง เออ ตายแล้ว เข้า เนี่ย สาก สาก มันทำไม มันจะต้องโชว์พลังความเป็นจ่าฝูงหรือยังไง โอ้โห น้องยังเป็นเบบี้อยู่ น้องยังเป็นเบบี้อยู่ลูก น้องอยากเล่นด้วยเฉยๆ เออ ไม่กล้าเข้าไปถ่ายข้างใน <laughs> มันแออัดอยู่ <laughs> เออ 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 น้องยังเป็นเบบี้อยู่ลูก ข้าวสาก หลักฐานนะ เออ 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 อย่าทะเลาะกัน ไม่ออก เออ ตาย ไม่ออก เอาหนีบหูดังเบิ้ง อย่าทะเลาะกันลูก เล่นกันดีๆ สาก ทำไมหนูต้องดุน้องเนี่ยด้วยอ่ะ ฮะ น้องยังเป็นเบบี้อยู่นะลูก ดุน้องทำไม เหนียวไม่เห็นทำอะไรน้องเลยนะ เห็นไหม หรือว่าก่อนหน้านี้เหนียวทำ หนูดุน้องทำไม เฮ้ย อย่าดื้อลูก อย่าดื้อ ข้าวตัง มันเป็นยังไง ฮะ มันต้องโชว์ความเป็นจ่าฝูงเหรอ ความจ่าฝูงมันไม่ใช่ของหนูนะ เป็นของพี่เจ้าเขา ผมกลัวแล้วนะ น้องกลัวแล้ว น้องไปแอบแล้ว เอ๊ะ ทำไมไม่มีใครเรียบร้อยเหมือนผมเลยดูดิ ผมไม่เห็นจะสนใจใครเลยนะ ผมก็อยู่ของผม ผมก็จะแท้ๆ เล็มๆ เฮ้อ ทำไมต้องดุด้วย อ้วน อ้วน รู้นะว่าเรียกอะ หางกระดิกอยู่นั่น แล้วดุน้องทำไมลูก ฮะ น้องทำอะไรให้ อ้วนนี่ เนาะ พี่สาก็จะดุน้องทำไมก็ไม่รู้ ผมไม่เห็นจะแคร์ ไม่เห็นจะสนใจเลย อยู่เฉยๆ ก็ดีอยู่แล้ว โถเอ้ย อะไรอะไร จะไปไหนไม่ไป เดี๋ยวไอ้ตัวน้อยออกมา เดี๋ยวพี่สาก็ง่ำอีก หนูไปอยู่ตรงอื่นเลย นี่ทำไมครอบครัวนี้เขาไม่ยุ่งเรื่องของใครวะ <laughs> เออก็เป็นครอบครัวตะมูตะมีคือทรปัตทีนี้ <laughs> พ่อแม่ลูก หรือว่ามีบุคคลอื่นแล้วก็เลยดูเป็นเรียบร้อยไปเลยเหรอลูก น้องยังเด็กไงน้องยังเป็นเบบี้ไง เอ้ย เบบี้ กัดนะยายตีนะน่ะ เบบี้ แล้วน้องจะทำแบบนั้นทำไมอ่ะน้องทำแบบนั้นทำไมอ่ะยายจะตีไหมน่ะเดี๋ยวยายก็มาโทษผมอีกนะนั่นน่ะ ดูสายตามองน้องว่าหนูหลบไปว่าหนูหลบไป ว่าหลบไปตรงอื่นก่อน โห ถ้าดื้อแบบนี้ผมรับไม่ได้นะผมไม่ไหวนะแบบเนี้ย คงเลี้ยงน้องไม่ได้หรอกไม่ไหว เอาดื้อเกินไป เนาะ น้องดื้อเกินไปอ่ะลูก น้องก็เป็นเบบี้เนาะ <laughs> น้องกัดบ้านเราเละหมดแล้ว <laughs> ผมก็ไม่ไหวหรอกถ้าจะดื้อแบบเนี้ยผมไม่เอาผมเลี้ยงไม่ได้ผมเลี้ยงไม่ไหวอ่ะ ขออยู่เงียบๆแบบนี้ดีกว่า เพราะว่าที่ผ่านมาตัวผมเองก็ทำความวุ่นวายมากพอแล้ว <laughs> ตั้งแต่มีน้องมาผมดูเรียบร้อยไปเลยอ่ะโอ้โห ผมดูเรียบร้อยไปเลยเนาะ จริงหรอ จริงๆเนี่ยผมไม่สนใจใครเลยดูดิ แล้วดูน้องอะแทะใหญ่เลยนะน้อง น้องแทะใหญ่เลยนะ โอ้ ว่ะ หมดแล้วบ้าน หมดแล้วโอ้ตายแล้ว วัน เห็นน้องแท้ไหมน่ะ <laughs> โอ้โหสามพ่อแม่ลูกเลยดูเรียบร้อยไปเลยอ่ะ นะ พ่อแม่ลูกคู่นี้ดูเรียบร้อยไปเลย ใช่ไหม